สวัสดีครับ ผมเซลนัท DeepalGalax วงแหวนกาญจนาครับ สถานการณ์ช่วงนี้ PM หนักมากเลย บ้านผมนี่ก็ล่อไปเกือบ 200 กว่านะครับ วันนี้ก็เลยจะมาแชร์ว่าเราจะสามารถช่วยลด PM ยังไงนะครับ สิ่งสำคัญแรกเลยคือ ปิดไฟครับ เมื่ออันไหนที่ไม่ได้ใช้เนี่ยก็ควรปิดไฟอันดับที่2คือหลอดไฟอันไหนที่มันเก่าแล้ว ก็ควรจะเปลี่ยนเป็น LED นะครับ เพื่อช่วยลดโลกร้อนนะครับ แล้วก็ช่วยให้พลังงานของโลกเนี่ยลดลง แล้วก็สิ่งสำคัญเลยก็คือ ควรปลูกต้นไม้ครับรอบบ้านนะครับ ควรปลูกต้นไม้ให้อากาศให้ต้นไม้ได้ฟอกอากาศ PM ก็จะลดลงนะครับ อีกอย่างหนึ่งเลยสำคัญที่สุดเลย คือผมเองนะครับเปลี่ยนจากรถน้ำมันเนี่ยมาใช้เป็นรถไฟฟ้านะครับ ก็ช่วยให้โลกเนี่ย ร้อนน้อยลงและ PM เนี่ยไม่มีเลยนะครับ ก็อยากจะแชร์ครับว่าช่วงนี้ PM บ้านเราเยอะจริง ๆ ก็อยากให้ทุกคนมาช่วยกัน ลด PM นะครับ สิ่งหนึ่งเลยครับ รถคันนี้ครับ S07 มีระบบฟอกอากาศ PM 2.5 ครับ ดูยังไงครับ กดที่ตัวนี้เลย 3 จุดครับผม กดเข้าไปเห็นไหมครับ ตัวนี้ก็คือระบบฟอกกำลังทำงานอยู่ครับ แสดงว่ารถคันนี้ มี PM อยู่ที่น้อยมากๆนะครับ ทีนี้เราจะดูยังไงว่า PM รถเราเยอะก็คือใบไม้ครับผม ถ้าใบไม้เนี่ยจะเป็นสีส้มเนี่ยคืออยู่ในระดับกลาง แต่ถ้าเป็นสีแดงเนี่ยคืออยู่ในระดับขั้นแบบวิกฤตนะครับ รถคันนี้ก็สามารถฟอก PM 2.5 ได้นะครับ ใครที่สนใจ S07 นะครับ ติดต่อมาได้ครับ เซลนัทครับ อยู่ที่ DeepalGalax วงแหวนกาญจนาครับผม ขอบคุณครับ